แล้วผมอยากเป็นคือขุนสร้าง มีสตางค์บ่อืดใจ ลานางเอ๋ย แม่สิหูพางหายมีเงินใส่แม่นสีแสน แล้วเป็นขุนแผนแสนสถานมัวอมอ่านแต่คาถา ขุนสร้างผัดเอารถย้อนมา ใส่ผู้สาวนอไป จอย โอ้ยขาข่อยคือสั่นแท้คู่ โอ้ยเด้น้องทุ่งเงินแน่นบ่อืดแฟงเตรียมพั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 งอยากรวยคือพอสั่งที่ท่านแล้วเขาเก่ามาบ่ต้องอาปากเป่าอาคมกุมารทองมาทงของไปหัวกองมีเงินปลอมจังถือวันมีแต่ว่าที่ขะที่นอนละตอนตำเท้าบ่แม่นเบาเอาดูถูกผู้ยิ่งขั้นเป็นจริงคือเขาเรื่องเล่าคุณสร้างหากน้องนางมาเกียงข้างพี่ยาหากน้องนางมาเกียงข้างพี่ยาจะซื้อโตโยต้าให้ขี่นามน เลี้ยงดูอย่างดีทุกคนละไม่ต้องประมวลคาถานะจังงัง ในครั้งมีตังโลละไม่ต้องลำบากจากกำทำงานสนุกนอนซ้อนกันอยู่บ้านไม่ต้องทำการงานให้เบิกบานหัวใจเป็นไปได้ที่ตามใจคนรักมากแนวได้สิซื้อสุดแต่ถือเงินที่เพื่อใส่ใจเหลือเฟือพ่อปานเสียนอนกินอยู่สบายหายห่อนมีเมียซ้อนหลายคนก็อังบันในหลังสั่งใบที่ย่อให้สู่คนแต่ยังจนเลยบ่นไปพังๆแต่ยังจนเลยบ่นไปพังๆถ้ารวยเหมือนพอช้างผู้มีมั่งเงินทองโดยไม่ต้องซื้อของเสน่ห์มันจันพายซื้อหมอเตอร์ไซค์รถยนต์ดีๆซื้อสีอาวีฟอร์จูเนอร์เธอมองลองเป็นได้คือใจคิดมาคงเสียด้วยหลุดบ้าจริงแท้แน่นอนเมียอยู่ซ้อนยันแต่ลังมากองเมียอยู่ซ้อนยันแต่ลังมากองพวกผู้สาวมาจากหน้ากองอย่าลักเป็นจองกันนะเป็นผม ละแฟนจ้าแฟน สุขสบายเป็นลายนา พากันมาจนเต็มเดิน พากันนั่งฟังลำเพลินทั้งผู้ยืนพองฟอน ยามเตยดอกเอ่ยเพลง ขอโทษเด้ออย่าเป่าเล็งกำลังเล็งเข้าในบทอดจะเข้าใจเย็นอย่าเกี่ยวเข็นใจห่อน หมอลำก่อนหมอลำสิงมีมาคนละวาด อนุญาตเด้อพี่น้อง ย้ำถึงมอง จังว่ากันเวเด นอ โอ้ยโอ้ยลันนา
จบลงไปนะครับนี่ก็คือสังวาส ของลำเพลินหรือเอิ้นว่าลำซ้อยเนาะช่องลำไส้แค้นนี่นะครับท่านั้นพอคู่แม่คู่ว่าจะไหนครับ
เข็ม
ครับ
เกือบจะไม่มีที่ติ แต่ว่าขันบ่ติก็บ่คือมันสิว่าหักพิงเนาะ มันสิว่าหักพิง ลำเพลิน ลำเดินลำสิ่งเข็มกมลชัยผ่านอยู่แล้วแต่ว่า สิ่งที่เข็มขาดหายไป ขาเสียไปใส่ลูกจากแอวลงมาข้างล่างมันหายไปใส่
สั้นครับยืนกับสิบอยู่
ข้างบนดีหมด ข้างบนนี่เดหมดเวลาฟอดเวลาอย่างแต่ลำเพิ่นเขาได้ลูกขาเนี่ยจะนิ่งบ่ได้ คันสันเพิ่นสิว่าลำเพิ่นดีดขาตับตับติ คือพยายามอย่าให้มันนิ่งอย่าให้มันนิ่งอย่าให้มันอยู่กับหมองการอยู่กับหมองของลำเพิ่นมันเวลาเขาหลงก่อนเวลาเขาสั่นเวลาเขาประมาปั๊บเนี่ยมันจะเฮ็ดให้ คนเขาเนี่ยเซ่เป๋ไปทุกอย่างแม้กระทั่งเสียง เด้อพยายามที่เข็มทำทุกอย่างไม่อยากจะติแต่ว่าขันบ่ติกับบ่คือถ้าเข็มกมลชัยสับขาหรือบ่ให้มันนิ่งเห็นพอพญาแล้วเห็นบ่
ครับ
เนาะพยายามดีดพยายามยกให้มันบ่เศร้าจากเทียแล้วก็เวลาจังหวะลำเพิ่น เข็มก็ยังติด ยาวเกินไปเด้อ
ครับ
ขอโทษเด้ออีหยังนะกำลังเข่งเขาในบทให้ลงเลยเด้
ครับ
กำลังเข่งเขาในบท อดเอาเด้อจังค่อยว่าไป
ครับ
เนาะ สำหรับพ่อ เข็มเกือบไม่มีที่ติ
ครับ
ก็ถือว่าพัฒนาขึ้นได้หลายนะครับ พัฒนาขึ้นได้หลาย พ่อแปลกใจดอกว่า เวลาหอดออกหน้าเวทีเวลาเล่นบทเล่นบาทแล้ว พี่น้อง FC เป็นหนังคือสนับสนุนเข็มหลาย เป็นคนที่มีเสน่ห์ลูก เป็นคนที่มีเสน่ห์การร้องการรำโอเคแล้วล่ะถึงแม้ว่ามันสิบ่ลื่นปานใดแต่ว่านั่นล่ะและทักษะการโปงการว่างมันสิอยู่ประมาณนั้น การโปงการว่างอยู่ประมาณนั้นแล้วเวลาล่ำเพลิน บางครั้งบางเทือ เมื่อกี้พอยศเพิ่นบอกว่า ถ้าเฮาลืมก่อนล่ำแม่นบ่ล่ะ เฮาสามารถพิ้วออกไปฟ้อนก่อนได้ แล้ว ล่อจังหวะทางอาจารย์ดนตรีเพิ่นสิสโลว์ส่งเฮาอีกเทื่อนึงดอกแต่พยายามจำเนื้อให้มันได้กันแล้วกันหมอเฮาสิเข้ามาน่ะนะ ออกไปฟ้อนเชิดซะก่อนจังตีขึ้นมาล่ำอีกเทื่อนึงก็ได้มันสิมีเสน่ห์ สำหรับลำเพลินนะเฮาหาวดีดอกจากไม้แล้วหรือว่าไม้เฮามีอยู่แล้วคันเฮาหยุดตั้มซะก่อนน่ะพอดนตรีเพิ่นสโลว์ส่งมาเฮาขึ้นอีกหลบ อีกท่อนนึงต่อไปนั่นมันสิมีเสน่ห์แล้วฟังดีเบิ่งม่วน ประมาณนั้นนะลูกเด้อถูกต้องแล้วนะครับการลองการล่ำโปงว่างถูกต้องแต่ว่า ความชัดเจนแค่นั้นเองเนาะลูกดีแล้วสุขดีครับ